เอเลนจ๋า น้องเอเลน นาเล็กขอโชคได้ไหม นาเล็กขอโชคงวดวันที่1 ธันวาคม 2567 ขอโชคได้ไหมลูก ขอโชคได้ไหมลูก ขอ3ตัวนะลูกนะ เลนเอ้ย เอเลนเอ้ย คาบให้แม่หน่อยนะลูกนะ มา เอเลนจ๋า คาบให้แม่ทีละใบนะลูกนะ มาคาบให้แม่ใบหนึ่งก่อนนะลูก มา เลนจ๋า เลนเอ้ยคาบให้แม่ก่อนใบหนึ่ง เร็ว คาบให้แม่ใบหนึ่งก่อนลูก คาบมาลูก คาบมาค่ะ คาบมาให้แม่ก่อนใบหนึ่ง เร็วๆค่ะ เร็วๆค่ะลูกอ่ะคาบมาลูก คาบให้แม่ใบหนึ่งก่อนนะคะ คาบมาลูก เล่นจ้า เอเลสอย่าเพิ่งกินลูก อ่ะคาบให้แม่ก่อน แม่ขอโชคก่อนลูก ขอโชคงวดวันที่1 ธันวาคม 2567 นะคะลูกคาบมาใบหนึ่งก่อนนะคะลูกขา อ่ะลูกคาบมาให้แม่เร็วๆคาบมาก่อนลูก เล่นจ๋า คาบให้แม่ก่อนใบหนึ่งลูก เร็วๆแม่เมื่อยแล้วเร็วๆค่ะ เร็วๆค่ะ คาบให้แม่ใบหนึ่งก่อนนะลูกนะคนเก่ง เก่งมากเลยลูกใบนี้นะลูกนะ เอา ได้มาแล้วเพื่อนๆใบแรก ใบแรกเป็นเลข6ใบแรกเป็นเลข6นะคะเพื่อนๆ เลข6ค่ะ มาใบที่2นะลูกนะ เอเรน แม่ขออีกลูก เลนจ๋า คาบให้แม่อีกก่อน มาลูกมา เลนเลย คาบให้แม่ก่อนลูกอ่ะคนเก่งคาบก่อนลูกอ่ะ คาบให้แม่ก่อนค่ะ เอเลนจ๋าคาบก่อนลูก เร็วแม่ขออีกก่อน อย่าเพิ่งกินลูกอ่ะ คาบให้แม่ก่อน คาบกระดาษลูกคาบกระดาษคาบกระดาษไม่ใช่คาบถ้วยคาบกระดาษโอเคค่ะขอบคุณมาก มากลูก ใบที่2มาแล้วเพื่อนๆใบที่2เป็นอะไรเนาะอ้าว เป็น6อีกเหรอ เลขจะมาหามอีกเหรอลูก เหมือนงวดที่แล้วเลยนะเนี่ย ใบที่สอง เลข6อีกเพื่อนๆ ใบแรก6ใบที่สองก็6ขออีกใบหนึ่งนะลูกนะ เอเลน มาเอเลนจ๋าแม่ขออีกใบหนึ่งนะลูก เป็นเลขหามอีกแล้วมั้งเนี่ย มาลูกมา แม่ขออีกใบหนึ่งนะลูกนะ ขออีกใบหนึ่งนะลูกอ่ะ คาบให้แม่อีกใบหนึ่งนะคะอ่ะลูกอ่ะ คาบให้แม่ก่อนลูก คาบอีกใบหนึ่งค่ะ เอเลนจ๋า เอเลน อย่าเพิ่งกินลูกคาบให้แม่ก่อน แม่ขอโชคเดี๋ยว ขอ3ตัวลูก คาบให้แม่ก่อนนะคะคนสวย เร็วค่ะ ขออีกใบหนึ่งค่ะ เร็วๆค่ะ เร็วๆค่ะคนสวย คนสวยเก่งๆเร็วๆเร็วๆคาบให้แม่อีกใบหนึ่งนะคะ เร็วค่ะ เร็วแม่เมื่อยละเร็วๆเร็วๆ เลนจ๋า น้องเอเลนคนสวย คาบให้แม่อีกใบหนึ่งนะลูกนะเร็วๆเลน แม่เมื่อยแล้วเนี่ย เลนจ๋า อ่ะลูกอ่ะคาบให้แม่อีกใบหนึ่งนะลูกนะ เร็วๆค่ะ คาบให้ออกเลยนะลูกนะ คาบให้ออกเลยลูก คาบออกเลยลูกอ่ะ เร็วแม่เมื่อยละ คาบให้แม่ก่อนเร็วๆอ่ะคาบให้แม่ก่อนค่ะ เร็วๆแม่เมื่อย คาบให้ออกเลยลูกอ่ะคาบค่ะ คาบค่ะ คาบ ค่ะค่ะเร็วๆค่ะ เร็วค่ะ คาบให้แม่แล้วลูก เร็วๆเร็วๆขออีกใบหนึ่ง ขออีกใบหนึ่งค่ะ ขออีกใบหนึ่งแม่เมื่อยแล้วเนี่ย เก่งจังเลยอ้าวตกน้ำพอดี ตกน้ำพอดี โอ้เปียกแล้ว เปียกแล้ว อ้าวเลขสวยซะด้วย เลขที่แม่ชอบเลยเอเลน เอเลนจิกกระดาษแม่ขาดเลยเหรอลูก <laughs> จิกกระดาษแม่ขาดเลยเหรอลูก <laughs> ใบนี้สำคัญเหรอ โอ้โหเป็นเลข4เพื่อนๆน้องเอเลนจิกขาดเลยตกน้ำอีก ใบแรกก็6ใบที่2ก็6ใบที่3ก็4 664ค่ะเพื่อนๆอย่าลืมไปแปลงเลขนะคะเพื่อนๆ664 994 946 9464ค่ะเพื่อนๆโอ้โห456 459เลขสวยงามมากเลย664 994 694ค่ะเพื่อนๆอย่างสวยเลย น้องเอเลนจับให้ 664 รัฐบาลงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2567 664 แล้วก็ 64 94 994 นะคะเพื่อนๆ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ นะคะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้า รวยๆ นะคะ